วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยในรุ่น 116 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง ทองลำพูน FA Group อายุ 20 ปีจากจังหวัดลำพูน กับฝ่ายน้ำเงินก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์อายุ 19 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับก้องลำพูนก็อยู่ลำพูนเป็นคนลำพูนวันนี้ลำพูนกับสุรินทร์มาเจอกันนะครับ ไฟแรกของทองลำพูนก็ชนะมานะครับได้รับโบนัสไป 350,000 บาทมาดูไฟนี้เขาจะได้รับโบนัสอีกหรือเปล่าแต่ไฟนี้ จับตาดูให้ดีนะครับอย่ากระพริบตามวยคู่นี้ไม่ครบยกนะครับ เป็นการสู้กันอย่างดุเดือดมายุยกที่หนึ่งกันเลย ยกที่หนึ่งนะครับ ก้องลำพูนเดินเข้าไป ทองลำพูนกับก้องสุรินทร์นะครับ เตะไป ก้องสุรินทร์ยับไป ถีบไว้ ทองลำพูนก็หมุนไปวนกันออกไปนะครับก้องสุรินทร์ วนไปยังทักทายกันยกที่หนึ่งยกนะครับ เตะไป นะครับ ทองลำพูนยังขยับเข้าไป เตะไปครั้งทองลำพูน ก้องสุรินทร์มันหนึ่งสองมามันหนึ่งสองมา ถีบมา เตะมาครั้งหนึ่งครับ ทองลำพูนเดินเข้าไปครับเตะอีกครั้งหนึ่ง ก้องสุรินทร์ก็หมัดยับมาเตะมาอีกครั้งหนึ่ง ก้องสุรินทร์ไม่ใช่ถอยอย่างเดียวครับวนไปก็เตะมาอีกครั้งหนึ่งเตะคืนหนึ่งหมัดหนึ่งสองไปทองลำพูนกอดไว้ แทงเขา ก้องสุรินทร์แทงเขา กรรมการแยกมา เดินเข้ามาทีละนิดนะครับ ก้องสุรินทร์เตะมาเพชรลำพูนก็หมัดหนึ่งสองเตะไป ก้องสุรินทร์หมัดยับมา หมัดยับมาอีกครั้งทองลำพูนก็หมัดสวนไป ก้องสุรินทร์เตะมาหมัดสวนเขาจะหมัดหนึ่งสองข้างหน้าฟันศอกสวนมา เอาล็อกแขนไว้ ล็อกแขนไว้แทงเขาแทงเขา มุดลงเชือกกรรมการแยกมา ทองลำพูนเดินไปไหมก้องสุรินทร์ยับไว้เตะไว้เอาหมัดหนึ่งสองไปหมัดหนึ่งสองไปทองลำพูน เดินไปครั้ง ทองลำพูนไล่ไปก้องสุรินทร์ก็วนลงไปหมัดฮุกมามันกอดไว้ เวียงล้มลงไปเลย ก้องสุรินทร์ล้มลงไปลุกขึ้นมาไหม ยับไว้หนึ่งสองเข้าลำตัว ทองลำพูนก็สวนไปเตะมาหมัดหนึ่งสองข้างหน้าหมัดหนึ่งสองข้างหน้าหมัดหนึ่งสองเข้าลำตัว ก้องสุรินทร์หมัดสวนมาถีบไว้ ทองลำพูนหมัดสวนเข้าไปก้องสุรินทร์หมัดหุบมา หมัดหุบมาแล้วก็วนลงไปนะครับถีบไว้เตะมาทองลำพูน กอดคอไว้กอดคอไว้ อ้าว ทำอะไรได้ไหมยังดันหน้าไว้อยู่แทงเขาเข้าไป แทงอีกครั้งหนึ่งเอากรรมการแยกมา มวยคู่นี้ไม่ครบยกอย่ากระพริบตานะครับหมัดหนึ่งสองเข้าไปถีบไว้ ถีบไว้หมัดหนึ่งสองมาเหมือนกัน กอดคอไว้กอดคอไว้อ้าวหมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดสองสวนมาหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง ก็มาดูยกที่สองต่อกันเลย อ้าวเดินมาหมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดหนึ่งสองเข้าไปทองลำพูนหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองไปทองสุรินทร์ก็หมัดสวนมาทองลำพูนหมัดหนึ่งสองไปโอ้แรกมากันใครดีใครอยู่เลยตอนนี้ หมัดหนึ่งสองเข้าไป แทงเอาหมัดหนึ่งสองเข้าไป ก้องสุรินทร์ก็หมัดสวนมาทองลำพูนหมัดเข้าลำตัวแทงเขา แทงเขาหมัดหนึ่งสองข้างหน้าหมัดหนึ่งสองข้างหน้าโอ้ก้องสุรินทร์ก็หมัดหนึ่งสองข้างหน้าเอาทองลำพูนกอดไว้เวียงล้มลงไป ก้องสุรินทร์ล้มลงไป ทองลำพูนเขาจะหมัดหนึ่งสองแลกกันหนึ่งสอง หมัดหนึ่งสองมาเตะมา ทองลำพูนหมัดสวนไปหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองอ้าว ก้องสุรินทร์กลับมาโดนเขา หมัดสวนมาทองลำพูนจะกระแทงเขาอ๋อล็อกไว้หมัดหนึ่งสองโอ้ล้มลงไปเลยนะครับล้มลงไปเลย ทอง ก้องสุรินทร์โดนนับนะครับ ทำการว่าไง ยุติการชกไปแล้วนะครับโดนหมัดสวนเข้าไป ไม่ลุกเลยนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าโดนยังไงนะครับเป็น ทองลำพูน FA กรุ๊ปชนะน็อกในยกที่สองนะครับฟันศอกก่อนแล้วก็ หมัดทุบซ้ายลูกนี้นะครับโอ้ล้มลงไปเลย ตามเข้าไปตามเข้าไปฟันศอกก่อน แล้วก็หมัดทุบซ้าย เข้าปลายคางแล้วลูกนี้ จะแทงเขาไม่ได้แทงก็ฟันศอกนะครับฟันศอกแล้วก็มาแลกหมัดกันตรงนี้นะครับของ ทองลำพูนแม่นกว่านะครับ ต่างคนต่างจะตีสวนกันมาโดนหมัด ฮุบซ้ายของทองลำพูนแล้วก็ล้มลงไป หมัดนี้นะครับ ล้มลงไปเลย เป็นว่าทองลำพูน FA Group เป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่2นะครับพร้อมรับโบนัส 350,000 บาทไปเป็นชาวเขานะครับเป็นชาวปกากยอที่พลิกชีวิตผันชีวิตตัวเองพลิกผันชีวิตตัวเองมาต่อยมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวและชาวบ้านเล็กๆใน บนเขาของเขานะครับบน ภูเขาที่เขาอยู่นะครับ อยู่จังหวัดลำพูนนะครับ อยู่ทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนหาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ หมู่บ้านเล็กๆบนเขาของเขานะครับเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับ พลิกชีวิตมาเอาดีด้านชกมวยจนเลี้ยงตัวเองได้นะ